สวัสดีค่ะเจอกับช่อง Megarichy อีกแล้วนะคะ วันนี้ Megarichy แล้วก็ป๊าป๊ามาม่ามาอยู่ที่โรงแรม OZO North Pattaya ค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเลย อันนี้ก็คือล็อบบี้ของโรงแรมโอโซนะคะ มีมุมถ่ายรูปด้วย
เอาถ่ายที่ทำที่ เดินในนู้นเลย
เรากำลังเดินทางเข้าห้องนะคะ
เที่ยวนี้เราได้ห้องพักสี่ศูนย์เก้า ไม่ทันถูกต้อง เอออืมดัง
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในห้องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพารีวิวห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนมินิบาร์เล็กๆนะคะ แล้วก็เข้ามาเตียงใหญ่มาก แล้วก็ห้องที่เมก้าเลือกนะคะ เป็นแบบมีเตียงสองชั้นด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูนี่ดูเป็นวิวประมาณนี้นะคะ ห้อง Superior Family นะคะ นี่เตียงสองชั้น มีซุ้มด้วย นี่นะคะ มีที่นั่งอีกเป็นเหมือนเป็นอีกห้องนะคะ สองชั้น ใครอยากนอนข้างบน เฮ้ย นอนนอนบนไหนดีอะ
นิดนอนข้างบน
ไม่นอนข้างล่างก็ได้ อ่ะเดี๋ยว เราไปดูห้องน้ำยังไม่ได้ดูห้องน้ำเลย นี่ ห้องน้ำอ่ะอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเปิดกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ มีหมอนให้เสริมด้วยนะ ร่มไม้แขวนอ่าแล้วก็อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ นี่โอโซ่ดูบรรยากาศกลางคืนนะคะสระว่ายน้ำ
โอ้โหเห็นสเปซเลย
มาที่หาดพัทยานะคะ นี่นะคะมาอยู่ที่ห้องเกมนะคะ เดี๋ยวมามากำลังจะตีลูกสนุก เฮ้ย
ฟ้าใช่ไหม
ตาป๊า เอ้
สามลูกรวดเลยนะสามลูกรวด
ย
เดี๋ยวป้าเอาลงให้สามลูกรว่ด
นี สีขาว เอ้ย
สามลูกรวดห้าลูกสุดท้าย
มือ คือมือป๊าแบบล็อกแน่นมากอะ
ลูกสุดท้ายต้องโชว์ฟอร์มหน่อย
เอ้ย อีกนิดเดียว
เร่ง เฮ้ยไม่ลง ก็เหลือลูกเดียวแล้ว